สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติด
ค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้ว เห็นอะไรไหม อะไรไหม อันนี้นะคะก็เรียกว่าโรคราดำในพริกนะคะ คือตอนนี้มันระบาดเยอะมากนะ เห็นปะเนี่ยค่ะฝั่งนี้ด้วยนะคะ เยอะมากๆนะคะ ส่วนอันที่รอดคืออันนี้ วิธีกำจัดสิ่งแรกที่คุณควรทำเลยนะคะ ตัดทิ้งค่ะ เพื่อไม่ให้โรคเนี้ยลาม ตัดไอ้กิ่งที่มันมีปัญหาทั้งหมดเนี่ยทิ้งให้หมดหลังจากนั้นนะคะ ให้เผาทำลายทิ้งนะคะถ้าเจ้าของสวนคนไหนเจอเนี่ยเพราะมันไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นปะก้านก็ดำอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ฉีดพ่น ฉีดพ่นนะคะ ด้วยน้ำนะคะค่ะทีนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนของการฉีดพ่นนะคะ การที่เป็นราดำเนี่ยเราต้องฉีดพ่นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกเช้าและเย็นนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ โดยที่เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน หนึ่งหยดนะคะ น้ำยาล้างจานเอาไว้ทำไม มันเป็นสารจับใบนะคะ ไม่ช่วยให้ช่วยให้แมลงอะนะคะ ไม่ ไม่มาเกาะนะคะ แล้วก็พวกราดำอะไรพวกนี้เกาะไม่ได้นะคะ ส่วนน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็จะช่วยบำรุงต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แมลงไม่ชอบนะคะ รวมถึงราดำเนี่ยมันจะไม่ปลื้มมากนะคะ ซึ่งนุกฟื้นฟูมาจนแบบดีมากอะนุกทดลองมาทั้งหมดสองแปลงแล้วอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะท้ายคลิปจะพาไปดูแปลงที่มันทำเรียบร้อยแล้วเนาะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะฉีดพ่นนะคะ ในส่วนที่มันเป็นราดำค่ะ เราก็จะฉีดพ่นนะคะ เช้าเย็นนะคะ ค่อยๆฟื้นเขานะคะ คืออันไหนที่มันไม่รุนแรงแบบว่าถึงขนาดกินแบบเหมือนต้นคลิปอะค่ะ คือถ้าแบบว่ามันกินจนโกรนแล้วนะคะ ก็ให้ตัดทิ้งไปเลยเพื่อไม่ให้มันลามนะคะ อันนี้เราก็ยังฟื้นฟูกลับมาได้นะคะ ก็ฉีดพ่นไปนะคะ เช้าเย็นนะคะ เอาละค่ะ มาอันอื่นต่อค่ะ ฉีดไป เห็นไหมคะ อันที่ฟื้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างลักษณะอย่างที่เห็นนี่นะคะ ด้านนี้นะคะ คือจะสวยมากนะคะ คือสวยมาก นะคะ ทีนี้ ต้องฉีดพ่นนะคะ เช้าเย็นเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ ไม่ควรใส่น้ำยาล้างจานเยอะนะคะ เพราะถ้าใบจะไปเยอะก็จะทำให้ใบ ไหม้หรือใบเสียได้นะคะ เดี๋ยวเราค่ะทีนี้นะคะ ก็ค่อยๆฟื้นฟูต้นนะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงต่อสู้กับโรคได้นะคะ โดยที่เราจะต้องเตรียมน้ำห้าลิตรนะคะ กับน้ำหมักชีวภาพจากสับปะรดนะคะ หนึ่งฝานะคะลดเช้าเย็นนะคะ เช้าเย็นเลยนะคะลดทุกเช้าเย็นเลยนะคะ แล้วมันจะฟื้นเหมือนอีกแปลงของนุกนะคะ ทีนี้เราก็จะลดค่ะเช้าเย็น ให้ต้นมันแข็งแรงสู้กับโรคได้นะคะ
ค่ะโดยสรุปนะคะวิธีพิชิตลาดำนะคะไม่ว่าในต้นพริกหรือพืชผักผลไม้อย่างอื่นนะคะเช่นมะนาวก็ได้นะคะหนึ่งนะคะก็ตัดกิ่งที่มีปัญหาทิ้งนะคะแล้วก็เผาทำลายทิ้งไว้เพื่อไม่ให้ลามไปแปลงอื่นนะสองค่ะให้ฉีดพ่นน้ำหมักนะคะสับปะรดนะคะพร้อมกับน้ำยาล้างจาน เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะเช้าเย็นสามค่ะรดน้ำหมักนะคะเป็นเวลาเจ็ดวันเช้าเย็นนะคะและเห็นผลนะคะพริกเราก็จะกลับมาสวยเช่นเดิมนะคะลดการใช้สารเคมีในพืชลงได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกก็จากลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆกับเพื่อนคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่มีปัญหาลาดำนะคะมีวิธีอื่นที่มาแนะนำที่ง่ายกว่านี้สามารถคอมเมนต์บอกนุกได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ